สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง YouTube บ้านสวนยิ้มละไมค่ะ วันนี้เราพาทุกคนมารู้จักกับบอนสีที่มีสีขาวค่ะ มีความคล้ายมากๆนะคะ แต่ว่าพอมาอยู่ใกล้กันแล้วเราก็จะแยกได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองค่ะ แต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กวนอิมค่ะ บอนสีที่สีขาวแล้วก็สวยมากๆเลยนะคะ ลักษณะใบค่ะ เรียวยาวโค้งนะคะ เป็นเรียวยาวแล้วก็มีใบงอแบบนี้ด้วยนะคะ คือความ หยักๆสวยมาก สีของใบนะคะจะเป็นสีขาวค่ะ ขอบจะออกเป็นสีเขียวค่ะเพื่อนๆ ดูที่ก้านนะคะ สังเกตที่ก้าน ก้านก็จะเป็นสีเขียวเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งมีความคล้ายกันกับสหัสเดชะค่ะ บอนสีอีกชนิดหนึ่งค่ะ แต่กวนอิมเองมีความ เอ่อ เรียกว่าอ่อนช้อยนะคะ กว่า แล้วใบเนี่ยจะเรียวยาวมากกว่านะคะ ขอบใบหยักค่ะเพื่อนๆ เหมือนที่เห็นในภาพนี้เลยนะคะ แล้วก็ตรงบริเวณ เอ่อ ร่องอกนะคะ ตรง เอ่อ ใบนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ตรงนี้เนี่ยจะสั้นมากๆเลยค่ะ ไม่ จะไม่มีเป็นลักษณะเหมือนกลีบออกมานะคะ เหมือนกับ เอ่อ บอนสหัสเดชะเลยค่ะนะคะ แล้วบอนชนิดอื่นๆเนาะ นี่คือความพิเศษนะคะของบอนสีกวนอิมค่ะ ซึ่งเป็นบอนสีขาวนะคะ ที่มีความเป็นมงคลนะ ซึ่งกวนอิมเนี่ยก็มีความเรียกว่าเป็นสิริมงคล มีความโชคดีนะคะ กวนอิมเองก็ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะคะ บอนสีเนี่ยก็จะอยู่ในกลุ่มของคาลาเดียม แล้วก็ในด้านของการ เอ่อ ถ้าเราจะปรุงดิน การเลี้ยง การปลูกนะคะ ตรงนี้เนี่ยดินที่ใช้ก็ยังใช้เป็นดินใบก้ามปูนะคะ ผสมกับปุ๋ยนะคะ หรือใช้ใบมะขามได้นะคะ ก็จะทำให้มีการกัดสีแล้วก็แตกกอไวนั่นเองค่ะเพื่อนๆ กวนอิมสามารถอยู่กลางแดดจัดได้ไหม อยู่ได้ค่ะนะ เพื่อนๆบางท่านถามว่าอยู่กลางแดดจัดได้ไหม อยู่ได้ เพราะว่าแอดเนี่ยก็ทดลองเอาไปไว้กลางแดดจัดแล้วก็มีชีวิตรอดนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าถามว่าจะแบบเอา เอ่อ เอาออกไปเลยตอนที่อยู่ในร่ม ตอนแรกคือเลี้ยงในร่ม แล้วก็เอาออกไปเลยเนี่ยก็ไม่แนะนำนะคะ ก็แนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยค่อยๆเอาออกไปโดนแดดไปรับแดดนะคะ เรื่อยๆจนกว่าเขา เอ่อ ตัวต้นไม้เนี่ยจะสามารถปรับสภาพนะคะ ซึ่งก็คล้ายๆกันกับต้นไม้ชนิดอื่นๆนั่นเองค่ะ การแยกหน่อก็ไม่ยากเลยค่ะ เพื่อนๆก็สามารถแยกหน่อที่โผล่ออกมาแล้วก็แยกออกไปอีกกระถางหนึ่งได้เลยนะคะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งของการขยายพันธุ์เนี่ยก็จะเป็นการผ่าตาผ่าหัวนั่นนะคะ ผ่าหัวของของกวนอิมนะคะ ซึ่งก็ง่ายอีกเช่นเดียวกันค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากจะไปหาซื้อก็สามารถไปหาตามบอนสีหรือว่ากลุ่มบอนสีหรือว่าตามร้านที่ขายบอนสีค่ะ ซึ่งราคาก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเป็นต้นเบบีหรือว่าบางที่นะคะก็จัดโปรโมชั่นแค่ประมาณหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปหามาสะสมกันได้นะคะ เป็นบอนสีชนิดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ น่ารักนะคะ แล้วก็สวยนะคะ แล้วก็เป็นมงคลด้วยนะคะ ก็เนี่ยค่ะ มีความอ่อนช้อย มีความงดงาม แล้วก็มีสีขาวที่สะอาดแล้วก็บริสุทธิ์นะคะ ใครที่ชอบความขาวของบอนสีสีขาวนะคะ ก็แนะนำบอนสีกวนอิมอีกชนิดหนึ่งนะคะ เพื่อนๆมีกันไหมคะ หรือว่าถ้าท่านไหนที่กำลังเลี้ยงบอนสีกวนอิมอยู่ หรือว่ามีบอนสีกวนอิมมาแบ่งปันเพื่อนๆก็พิมพ์คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยจ้า เรามาพบกันกับบอนสีสีขาวอีกหนึ่งชนิดนะคะ ที่มีความสวยและมีความคล้ายเช่นเดียวกันค่ะ แต่ก็แตกต่างจริงๆค่ะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเราเอาใบมาเทียบเนี่ย ก็ต่างกันชัดเจนมากๆนะคะ เพียงแค่ว่าพื้นใบเนี่ยจะเป็นสีขาว ขอบจะเป็นสีเขียว แต่ลักษณะของหูเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ตรง ตรงนี้นะคะ แตกต่างกันกับกวนอิมมากๆ เพราะว่ากวนอิมเนี่ยสั้นไปเลยนะคะ แต่ว่าเจ้าสหัสเดชะนะคะ บอนสีสหัสเดชะเนี่ยก็คือเอ่อตรง ตรงหูเนี่ยจะใหญ่นะคะ แล้วก็กว้างมาก และลักษณะของใบก็แตกต่างกันนะคะกว้างนะคะ ใบของสหัสเดชะจะมีความกว้างนะ ถ้าเกิดว่าเราเอ่อเทียบกันก็คือบอนสีกวนอิมเนี่ยจะเป็นความอ่อนช้อยงดงามอ่อนหวาน แต่ว่าสหัสเดชะก็คือความเข้มแข็งนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ นี่คือความแตกต่างค่ะ ระหว่างบอนสีกวนอิมแล้วก็บอนสีสหัสเดชะ และก็ก้านนะคะ มีความแตกต่างเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าบอนสีกวนอิมเนี่ยก้านจะเข้มจะเข้มสีเขียวเข้มกว่านะคะ แต่ว่าบอนสีสหัสเดชะเนี่ยก็จะมีความขาวแบบก้านขาวหน่อยนะคะ ออกมาขาวนะคะ มีเพื่อนๆคนไหนที่เป็น เอฟ ซี บอนสีสีขาวกันบ้างไหมคะ คลิปต่อไปอยากให้ทำเกี่ยวกับบอนสีอะไร พิมพ์มาคอมเมนต์บอกกันบ้างนะคะเพื่อนๆ สำหรับบอนสีนะคะ บอนสีสีขาวชนิดนี้เนี่ยมีกวนอิมแล้วก็สหัสเดชะถ้ามาอยู่ใกล้กันเนี่ยก็คือมีความแตกต่างสังเกตได้ชัดเจนค่ะ แต่ที่แน่ๆนะคะ บอนสีในประเทศไทยเยอะมากๆนะคะ ซึ่งแอดเองเนี่ยก็ต้องเรียนรู้ไปด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็ใครที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของบอนสีก็มาคอมเมนต์แบ่งปันกันบ้างนะคะ แอดก็อยากเรียนรู้ได้ด้วยเช่นกับด้วยกับเพื่อนๆเหมือนกันค่ะ ค่ะ แล้วก็ในราคาต้นเล็กๆนะคะ ที่แอดเห็นเนาะบอนสีสหัสเดชะก็จะอยู่ ถ้าบางบางทีเนี่ยมาจัดโปรโมชั่นก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเก้าสิบ สองร้อยเก้าสิบ ประมาณนี้ แต่ว่าขึ้นอยู่กับไซส์นะคะของต้นไม้ด้วย แต่ว่า baby ก็บางทีบางที่นะคะจัดโปรห้าสิบบาทก็มีนะคะ ก็คืออันนี้ก็แล้วแต่พื้นที่ด้วยนะคะ ว่าเขาจะมีราคามาแบ่งปัน หรือว่าเป็นราคาที่เอามาขายทั่วๆไปนะคะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นลักษณะของหลังใบค่ะของบอนสีสหัสเดชะค่ะสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยววันหลังจะมาทำคลิปเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับบอนสีสหัสเดชะให้เพื่อนๆฟังกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ คิดว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆท่าน ก็เทียบกันระหว่างบอนสีสีขาวนะคะ ซึ่งบอนสีกวนอิม ซึ่งมีลักษณะใบเรียวยาว มีความอ่อนช้อยนะคะ ตรงบริเวณขอบใบเนี่ยเขาก็จะมีความหยิกนะคะ หยิกใบหยิกใบงอนะคะ การงอเรียวสวย ส่วนสหัสเดชะจะมีความกว้างนะคะ ใบจะมีความกว้าง จริงๆทรงก็เกือบคล้ายๆกับรูปหัวใจนะคะ แต่ว่าตรงบริเวณปีกเนี่ยใหญ่มากนะคะ กว้างมาก แล้วก็ใบเนี่ยจะสั้นกว่าบอนสีกวนอิมนะคะ ตรง ก้านก็จะแตกต่างกันนะคะ สหัสเดชะก้านจะออกสีเขียวออกไปขาว แต่ว่าบอนสีกวนอิมเนี่ยก้านเนี่ยจะออกเป็นสีเขียวออกไปทึบๆหน่อยนะคะ ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะถูกใจในคลิปนี้นะคะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากแชร์แบ่งปันค่ะ แล้วก็ขอฝากช่องน้อยๆ ช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ต้องการให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ